สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระท่อมชมจันทร์ช่องที่มีสาระและความบันเทิงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะป้าเปี๊ยกก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับ ประเทศเกาหลีนะคะ ที่เกิดโศกนาฏกรรม ที่ย่านเป็นย่านไหมย่านอินแทวอนนะคะ ในการที่เขาได้จัดงาน เหมือนกับว่า ได้ข่าวว่าจัดงานวันฮาโลวีนนะคะ นั่นแหละ เข้าใจว่าเป็นจัดงานวันฮาโลวีนนะคะ ในการที่ก็มีผู้คนไปเที่ยวเยอะมากเลย แล้วก็มีการขาดอาขาดอากาศหายใจนะคะ ตามข่าวที่ได้ยินมาก็คือขาดอากาศหายใจ แล้วมี คนหนึ่งถ้าหากมีคนหนึ่งที่ล้มลงไป คนต่อๆมาก็อาจจะต้องหาทางที่จะเดินหรือวิ่งหนีเอาตัวรอด แล้วมันก็เกิดการ ล้ม โดนกันล้มด้วยนะคะ แล้วก็ เหมือนโดมิโนเลยนะคะ ก็ล้มกันไปแบบนี้มันก็ช่วยเหลือกันยากนะคะสำหรับผู้ที่ติดอยู่ข้างล่าง อันนี้ตามข่าวเท่าที่ป้าฟังนะ ก็เกิดความสลดใจน่าเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่งก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเด้อนะคะ พี่น้องก็คงจะไม่ใช่มีเฉพาะ คนภายในประเทศ แต่คนจะมีคนต่างประเทศ คนไทยเราก็ยังมีที่ไปเที่ยว แต่ว่ายังไม่มีข่าวคนไทยเสียชีวิตนะ ก็มีแต่มีว่าไปเที่ยวที่นั่นเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็ ออกมาโพสต์นะคะ ออกมา พูดผ่านสื่อนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ข่าวนะ ว่ามีคนไทยเสียชีวิตไหมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้ข่าวแจ้งมาว่าตั้ง อย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดรายแล้วนะคะ ที่เสียชีวิต เอ่อ เรื่องของ ป้าก็นึกถึงการ ขาดอากาศหายใจที่เขาพูดถึงกันนะคะ คนเยอะใช่ไหมคะ คนเป็นแสน แต่ว่าช่องทางที่เดินเข้าไปเที่ยวนั้นมันแคบนะคะ สถานที่ ที่ไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็นที่แคบและคนก็เยอะ มันก็ย่อมน่ากลัวนะคะ มันย่อมน่ากลัวอยู่แล้ว เอ่อ ความจริงแล้วคนเราก็ ก็รู้นะ ก็คิดได้ถึงตอนนี้ แต่ว่าลืมคิดนะคะ คงจะลืมคิดณเวลาที่อยากจะไปเที่ยวแล้วก็เขา เอ่อ ว่าสถานที่ตรงนั้นมันเป็นเหมือนตามรอยซีรีส์ดังด้วย หมายความว่าเป็นสถานที่ที่ มีชื่อเสียงน่าไปเที่ยวน่าไปเยือนว่างั้นเถอะนะคะ แต่ว่า เอ่อ เวลาที่เราไปเยือนนี้แน่นอน ใครต่อใครก็อยากจะไปตรงนั้นตรงที่เขาลือว่าสวยงามน่าเที่ยว แล้วพอต่างคนต่างก็คิดว่าอุ๊ยอยากไปเที่ยวตรงนั้นมันน่าเที่ยวนะคะ เอ่อ มันก็เลยทำให้ คนที่มีความคิดตรงกันมีถึงนับแสนคนขึ้นไปนะคะ เมื่อคนนับแสนคนเยอะขนาดนั้นไปเที่ยวในที่ที่อากาศมีน้อย สถานที่ก็น้อย มันก็เลยทำให้โอ้โห เวลาขาดอากาศหายใจนี้มันก็คงจะทรมานมากเลยนะคะ ป้าเปียกว่า มันเป็นอุทาหรณ์นะคะว่าถ้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่มีคนเยอะๆ ต้องนึกถึงเรื่องสถานที่ด้วยนะคะว่ารองรับพอไหม ก็ก็ฝากไว้ว่าคิดคิดกันด้วยเพราะว่าตอนนี้ในประเทศของเราเองก็ ข่าวเขาว่าก็เริ่มที่จะที่จะคิดด้วยเหมือนกันที่วันนี้และวันพรุ่งนี้ก็เตรียมในการที่จะจัดงานฮาโลวีนเหมือนกันนะคะ อ่าก็คืออาจจะเริ่มตั้งแต่วันนี้สำหรับบางแห่งแล้วก็พรุ่งนี้อีกด้วยนะคะซึ่งเป็นวันฮาโลวีนนะคะในการที่เขาจะจัดกิจกรรมก็น่าเห็นใจจริงๆนะพี่น้องประชากรชาวโลกเราแทบจะเรียกได้ว่าทุกประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะและทีนี้มันก็เกิดการ เหมือนกับว่าอยากจะผ่อนคลายอยากเที่ยวแล้วนะคะเพราะว่าโดนกักพื้นที่โดนกักหลายๆอย่างที่ว่าจำกัดโรคอะเนาะจำ จำกัดพื้นที่เพื่อที่จะกำจัดโรคภัยไข้เจ็บให้มันหมดไปนั่นเองนะคะ ก็ก็เลยอยากจะเที่ยวนะคะมันนานแล้ว นานมากแล้วเมื่อเปิดโอกาสที่จะให้จัดงานได้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนไทยเราเองก็มีข่าวคราวมาแล้วเหมือนกันนะคะใช่ไหมตามผับตามอะไร อันนั้นก็คือน่าจะเป็นอุทาหรณ์ได้ด้วยนะคะแต่ว่าในเวลาที่เราอยากเที่ยวเราลืมคิดบางคนก็อยากจะไปเที่ยวสถานที่ที่ อาจจะมีคนเยอะๆนั่นแหละนะคะก็ขอให้ ป้าก็อยากให้กำลังใจหนุนใจนะโอ้โหเวลาที่ป้าขนาดป้าอยู่ในที่โล่งที่สวนบางทีป้ายังหายใจไม่เต็มอิ่ม บ้านเฮาว่าเอิ้นว่าหายใจบ่ฮอดท้องพี่น้องเอ้ยนะป้ายังจะต้องทำตามที่คุณหมอบอกนะคะ คุณหมอบอกว่าสูงวัย แล้วก็เราก็มีโอกาสที่จะ คือหายใจไม่เต็มปอดหายใจไม่เต็มอิ่มเหมือนที่เราว่าได้ง่ายๆคุณหมอก็แนะนำว่า ให้หายใจลึกๆให้สูดหายใจลึกๆบ่อยๆเพื่อที่จะสูดลมหายใจสูดเอาอากาศเข้ามาทำบ่อยๆทำเหมือนเป็นการบริหารปอดเลยนะคะทำเหมือนให้ปอดนี้ได้รับออกซิเจน บ่อยๆเยอะๆเพื่อที่จะเติมเข้าไป และบางทีป้าเปียกนะรู้สึกว่าคุณหมอก็เคยสอนเอาไว้ตั้งแต่เมื่อก่อนที่ป้าเปียกยังไม่เคยมีอาการแบบนี้นะก็ยังหนุ่มอยู่แต่ว่าเคยได้ยินศึกษามา คุณหมอบอกว่าถ้าสมมติว่ายืนสูดหายใจมันไม่เต็ม นอน หงายหายใจไม่เต็มนอนตะแคงมันก็ยังไม่เต็มก็ให้นอนคว่ำ ทุกวันนี้ป้าเปียกจงใช้วิธีถ้านอนนะสูดหายใจมันไม่เต็มปอดนะคะไม่เต็มอิ่มป้าต้องนอนคว่ำลงแล้วก็ นะต้องสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ให้มันเต็มจริงๆเวลาที่เราผ่อนคลายออกมาแล้วมันจะรู้สึกโล่ง แล้วก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็ถ้ายืนอยู่นะถ้ายืนอยู่นะยืนบางทีมันก็หายใจไม่เต็มปอดนะคะทุกท่าน คุณหมอบอกว่าให้ใช้วิธี ก้มลงก้มตัวลง ก้มตัวลงเยอะๆแล้วก็พยายามสูดลมหายใจเอาอากาศเอาออกซิเจนเข้าไปในปอดให้เยอะที่สุด แล้วก็ยืนขึ้น สูดลมหายใจเอาเยอะๆตอนที่เราก้มลงมันจึงสูดหายใจเข้าเต็มปอดปอดได้แล้วยืนขึ้นแล้วก็ค่อยๆปล่อยลมหายใจออกนะคะ นี่แหละก็ถ้าถ้าไม่ไหวจริงๆบางครั้งมันสูดหายใจได้ไม่เต็มปอดมันเหมือนใจจะขาดจริงๆนะทุกท่าน เอ่อป้าเปียกเวลาทำงานเยอะๆ ทำงานตามสวนทำงานตามอะไรมันต้อง มันใช้กำลังเยอะแล้วแล้วยังจะมีเวลาวันที่แดดร้อนแดดจ้ายังจะมีเรื่องของโรคลมแดดเข้ามาอีกด้วย heat stroke ที่เขาว่านะคะ ก็คือหมายความว่าขนาดป้าเปียกนะต้นไม้เยอะในสวนของป้านะคะมีต้นมะม่วงต้นอะไรเอ่อให้เราหลบแดดหลบอะไรได้แต่กระนั้นบางที เราก็ยังสูดลมหายใจไม่เต็มปอดเวลาที่เราเหมือน เหมือนใจจะขาดเลยนะคะเหมือนกับว่ามันขาดอากาศ ทั้งๆที่อากาศก็อยู่ในที่โล่งนะคะ แต่ความเหนื่อยของเรา สรีระของผู้สูงอายุเหมือนป้าเปียกเนี่ย นะจะต้อง พยายามที่จะหาวิธีทำยังไงที่จะสูดหายใจเข้าให้เต็มปอดได้เยอะที่สุด อันนี้ก็คือเรามีโอกาส ดีมากกว่าคนที่อยู่ในที่แออัดหรือมีคนเยอะๆป้าเปียก อยู่ในสวน อยู่คนเดียวอยู่หลายคนก็อยู่ห่างๆกันเพราะว่ามันมีพื้นที่โล่งเยอะใช่ไหมคะ บางครั้งยังจะต้องเสี่ยงกับการที่ขาดอากาศหายใจเลยเพราะว่า เอ่อ มันทำงานเยอะเกินไปมันหายใจบ่ทันภาษาบ้านเราว่ามันหายใจได้ไม่เต็มอิ่มมัน มันหายใจเร็วมันหายใจไม่ทันคือมัน หายใจเร็วมากเร็วมากไปเอ่อหายใจเร็วมากไปทำไมหายใจไม่ทันล่ะป้าเปียกก็เพราะว่ามันหายใจเร็ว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 มันก็เลยสูดลมหายใจเข้าไม่เต็มปอดมัน แบบนี้มันก็ไม่เต็มมันต้อง นะ มันต้องช้าไม่ใช่ว่า แบบนี้คือมันจะสูดหายใจได้ไม่เต็มปอดมันสั้นนะคะระดับการหายใจมันสั้นป้าเปียกก็ไม่ได้มาสอนเอ่อแทนคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องการหายใจนะแต่ป้าเปียกมาแบ่งปันประสบการณ์ของตัวของตัวเองเวลาที่มันหายใจมันได้ไม่เต็มปอดนะคะ จะต้องหาวิธีนะคะที่จะทำเหมือนเหมือนที่ป้าเปียกเล่าก็ต้องก้มตัวลงไปเยอะๆแล้วก็ สูดหายใจเข้าเต็มปอดก่อน ค่อยยืนขึ้นแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกทาง เอ่อ บางทีป้าก็ปล่อยออกทางปากนะ ความจริงเขาให้สูดเข้ามาแล้วหายใจปล่อยออกทางจมูกนี่แหละ อ๋อไม่ใช่ สูดเข้าทางจมูกสิ แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกทางปากอะไรแบบนี้อะเนาะ นั่นแหละ ทำดูนะคะทุกท่าน ถ้าหากมันเจอสถานการณ์ที่เหมือนหายใจติดขัดหายใจไม่เต็มอิ่มจริงๆ เพราะว่าการขาดหายขาดอากาศหายใจนี้มันจะทำให้เราเนี่ย มีปัญหาจริงๆนะ แล้วก็ถ้ามันมากอาการมันเยอะอาจจะถึงเสียชีวิตได้นะคะ นี่แหละป้าก็เล่าถึงได้ยินข่าวแล้วก็เป็นห่วงนะคะ แล้วก็เตือนลูกหลานนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่เอ่อ คือมันจำเป็นล่ะ อย่าบอกว่าถ้าไม่จำเป็นเลย มันจำเป็นจริงๆที่จะต้องเซฟ ที่จะต้องดูแลตัวเองโดยการไม่นำตัวเองเข้าไปในสถานที่เสี่ยง เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ คือไม่นำตัวเองเข้าไปในสถานที่เสี่ยง โดยเฉพาะเมื่อเอ่อเรารู้แล้วว่าตรงนั้นจะทำให้เราหายใจไม่เต็มปอด หายใจไม่สะดวกด้วยคนเยอะแยะเต็มไปหมด แถมยังเขาไม่สวมแมสกันแล้วด้วย เพราะว่าตอนนี้เหมือนเปิดใช่ไหมคะ เปิดทุกอย่าง เปิดการค้า เปิดการท่องเที่ยว เปิด สถานที่อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เปิดแมสด้วย รวมทั้งเปิดแมสด้วย เขาว่าก็ไม่ค่อยมีคนสวมแมสกันด้วยนะคะ ก็นั่นแหละนะคะ ป้าเปียกมีประสบการณ์อันหนึ่ง เวลาที่ป้ารู้สึกว่าบรรยากาศตรงไหนมันไม่ มันไม่เอ่อ ปลอดโปร่งนะคะ อย่างเช่นเราไปนั่งอยู่ในที่คนเยอะๆเนี่ย เราจะรู้สึกได้ถึงลมหายใจของคนอื่นด้วยใช่ไหมคะ บอกตรงๆ ลมหายใจที่มันนำพาซึ่งกลิ่นไม่ค่อยพึงประสงค์ แล้วก็อากาศไม่บริสุทธิ์เนี่ย ป้าเปียกว่าป้าสวมแมสดีกว่านะ ป้าสวมแมสป้าจะสูดลมหายใจได้ดีกว่าที่จะเปิดแมสนะคะ เพราะว่ามันมีกลิ่นไม่พึงประสงค์มาจากหลายๆคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย มันทำให้ป้าเปียกนี่หายใจไม่เต็มปอดนะคะ แต่ว่าถ้าเราสวมแมสแล้วอยู่ในที่คนเยอะๆป้ามั่นใจมากกว่า คงจะอยู่กับแมสตลอดไปนะคะ พวกเราอาจจะไม่ป้องกันเฉพาะโรคโควิดนะคะ แต่ว่าป้องกันโรคต่างๆที่จะมากับลมหายใจของใครต่อใคร แล้วก็มากับอากาศ แล้วก็มากับเอ่อเอ่อสายลม นะคะ สายฝน ลมหนาวอะไรก็แล้วแต่ ที่มันจะพัดเอาโรคภัยไข้เจ็บมา ป้าเปียกเวลาที่ขนาดตอนนี้ลงสวนป้าก็ยังอยากจะสวมแมสเลยนะคะ ทั้งๆที่รู้ว่าที่สวนนั้นอากาศมันโล่ง และมันน่าจะมีปลอดโปร่งด้วย แต่ว่าก็ยังสวมเพราะว่ากลัวนะคะ ฝุ่นละออง แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บที่มากับลมนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะว่าเมื่อเราเอ่อเมื่อเรายังมี อากาศที่จะให้หายใจ ก็ขอให้พวกเรา กอดเอาไว้ ก็คือรักษาสิ่งแวดล้อม รักษาชีวิตรักษาสติปัญญาของตัวเอง มีสติในการที่จะไม่นำพาตัวเองเข้าไปในสถานที่ที่ มันขาดอากาศหายใจหรืออากาศหายใจมันมีน้อย แล้วมันคนเยอะมากกว่า แล้วมันก็แบ่งสรรปันส่วนกันไปไม่ทั่วถึงที่เอ่อหมายถึงอากาศที่บริสุทธิ์นั่นนะคะ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับคลิปนี้ป้าเปียกค่อนข้างจะหลายนาที แต่ยังไงก็อยากจะฝากไว้ให้พี่น้องลูกหลานเตือนสติซึ่งกันและกัน เรามีสถานที่ท่องเที่ยวได้เยอะเลยนะคะ ที่มันจะแบ่งแบ่งสรรปันส่วนกันไป ก็ไม่ต้องไปอยู่ในที่เดียวกัน เยอะๆอะไรแบบเนี้ย ก็เราต้องปรับการใช้ชีวิตให้ ให้ให้ได้นะคะ ปรับการใช้ชีวิตให้ได้นะคะ เพื่อที่จะมีชีวิตรอดอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ป้าเปียกก็ฝากไว้สั้นๆ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดดูกดไลค์กดแชร์คลิปให้ป้าบ้างเด้อขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ